สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ กับเจ้าหนอนน้อยตัวนี้จำได้ไหมคะว่าเจ้าหนอนน้อยตัวสีแดงตัวนี้ เขามาทำหน้าที่เป็นอะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะ เขามาทำหน้าที่เป็นสระให้เราใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแอนจะมาเสนอ รู้จักคำนำเรื่องในบทที่สอง เรื่องภูผาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันนะคะ คำแรกมีรอเรือนำหน้าเลย รอเรือออกเสียงว่า รอ สระอะไรนะ สระอะใช่ไหมคะ สระอะจะมีสองตัวรูปร่างแบบนี้อ่ะออกเสียงว่า รออะระ รออะระอ่า นี่คือคำที่มีสระอะ แต่ไม่มีตัวสะกดจะออกเสียงว่ารออะระ แต่ถ้ามีตัวสะกดโผล่ขึ้นมา ตัวสะกดจำได้ไหมคะว่าครูแอนจะใช้เป็นสีเขียวใช่ไหมคะ เมื่อมีตัวสะกดโผล่ขึ้นมา ไอ้เจ้าสระอะก็บ่นละว่าโอ๊ยอึดอัดจังเลย แล้วไอ้เจ้าสระอะก็ทำยังไงคะ กระโดดขึ้นไปอยู่บนพยัญชนะต้นอ่าพยัญชนะต้นของพวกเราวันนี้คือรอเรือใช่ไหมคะ ไอ้เจ้ารอเรือก็บ่นบ้าง โอ๊ยหนักจังเลย หนักมากเลย ใครเนี่ยมาอยู่บนหัวบนหลังฉันเนี่ย ทันใดนั้นไอ้เจ้าสระอะก็ทำยังไงคะ เจ้าสระอะก็เลยลดน้ำหนักนะคะ ให้เหลือตัวเดียวนะคะอ่าทันใดนั้นเจ้ากอไก่ตัวสะกดเห็นช่องว่างไม่ได้ ก็รีบเข้ามาใกล้ๆเจ้ารอเรือ คำนี้ออกเสียงว่ารออะกอรัก รออะกอรัก อ่าคนนี้คือใครเอ่ยจำได้ไหม คนนี้คือภูผานะคะ เรามาช่วยกันสะกดคำว่าภูผาค่ะ พอ อู ภู ผอ อา ผา ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา อ่าแล้วนี่คือใครเด็กๆจำได้ไหม คนนี้คือพ่อใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันสะกดคำว่าพ่อค่ะ พอ อ พอ ไม้เอกพ่อ อีกครั้งค่ะ พอ อ พอ ไม้เอกพ่อ เด็กๆสังเกตคำคำนี้นะคะ คำนี้มีสระอ เห็นไหมคะ เจ้าหนอนน้อยของเรา แปลงร่างเป็นสระอค่ะ และคำว่าพ่อคำนี้มีวรรณยุกต์ไม้เอกอยู่ข้างบนพอพานเห็นไหมคะ วรรณยุกต์ของครูแอนจะใช้เป็นสีฟ้านะคะอ่ะออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งค่ะ พอ อ พอ ไม้เอกพ่อค่ะ นี่คือใครเอ่ยจำได้ไหมคะ นี่คือคำว่าแม่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันสะกดคำว่าแม่ค่ะ มอ แอ แม่ ไม้เอกแม่ อีกรอบหนึ่งค่ะ มอ แอ แม่ ไม้เอกแม่ค่ะ สระแอ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันมีกี่ขีดอ่าเจ้าหนอนน้อยแปลงร่างเป็นสระแอ มีสองขีดเห็นไหมลูก มีสระแอนะคะจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้น พยัญชนะต้นของเราคำนี้คือมอมา และคำว่าแม่คำนี้มีวรรณยุกต์ไม้อะไรลูกอยู่ข้างบน ไม้เอกใช่ละค่ะ สะกดพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง มอแอแม่ ไม้เอกแม่ มาดูคำนี้กันค่ะ คือคำว่าอะไรคะ เขากำลังมองหาดินสอใช่ไหมคะ คำนี้คือคำว่าหาค่ะ หอ หอคือตัวอะไรลูก คือตัวหอหีบใช่ไหมคะ หอ อา อาคือสระอะไรคะ สระอา หอ อา หา หอ อา หา เด็กดูภาพนี้ค่ะ ภาพผู้ชายเสื้อสีชมพูเขากำลังให้ของขวัญใช่ไหมคะ คำนี้คือคำว่าให้ค่ะ หอ ไอ ไห ไม้โทให้ หอ ไอ ไห ไม้โทให้ แล้วเด็กๆดูรูปเด็กผู้ชายเสื้อสีเหลืองเขาได้ของขวัญใช่ไหมคะ คำว่าได้สะกด ดอ ไอ ได ไม้โทได้ ดอ ไอ ได ไม้โทได้ เด็กๆดูคำว่าให้นะคะคำว่าให้คำนี้มีสระไอไม้ม้วนนะคะเป็นสระไอไม้ม้วนกลมๆเหมือนก้นหอยใช่ไหมลูกและมีพยัญชนะต้นคือหอหีบและวรรณยุกต์คือไม้โท หอไอไหไม้โทให้ มาดูคำว่าได้ค่ะดอไอใดไม้โทได้สระไอจะเป็นสระไอไม้มลาย และมีวรรณยุกต์คือไม้โทใช่ไหมคะดอไอใดไม้โทได้ ดูเด็กคนนี้เขากำลังทำท่าทางดีใจใช่ไหมคะมาสะกดคำว่าดีใจค่ะดอ อีดี จอ ไอใจ ดีใจดออีดีจอไอใจ ดีใจ คำว่าดีมีสระอีใช่ไหมคะและคำว่าใจมีสระอะไรลูก สระไอไม้ม้วนค่ะดีใจ อ่าคำต่อไปค่ะคำนี้คือคำว่าดูแล เดี๋ยวเรามาสะกดคำว่าดูแลพร้อมกันค่ะดอ อูดู ลอ แอแล ดูแลดออูดูลอแอแล ดูแล เห็นไหมคะเจ้าหนอนน้อยเป็นสระอูและเจ้าหนอนน้อยเป็นสระแอที่มีสองขีดเห็นไหมคะและสระแอจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นลอลิงเห็นไหมลูกดออูดูลอแอแล ดูแล เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทที่สองทุกวันนะคะและอย่าลืมอ่านหนูน้อยอ่านเก่งชุดที่สองควบคู่กันไปด้วยนะคะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ